ครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้น้าโออยู่บ่อเบิร์ดนะครับ บ่อเบิร์ดโพแจ้เป็นวันอาทิตย์นะครับดูคนเต็มเลยนะครับตั้งแต่ซุ้มหนึ่ง ยันซุ้มสุดท้ายเลยนะครับ ยันซุ้มสุดท้ายเลยเต็มหมดแล้วน้าโอมาตอนประมาณ4 โมงเย็นแล้ว ยังเพิ่งตีอ่อยไปไม้แรกฮะเดี๋ยวดูเพราะผลจะเป็นยังไงมาช้ากว่าเขานะครับแต่วันนี้หาปลาบึกกับปลากระโห้เหมือนเดิมนะครับสวายไม่นับสวายไม่นับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่านี่ จะได้ผลหรือเปล่า ครับ เอาเหยื่อนวดที่เหลือมาจากวังวลีนะครับ ตีไม้แรกหันไปทีอ้าว เอกมันเอาซะแล้วนะครับแต่วันนี้อย่างที่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับคนจะเยอะหน่อย ก็ต้องค่อยๆไล่หัวเชื้อเอานะครับ ถ้าคนเยอะๆบางทีหัวเชื้ออาจจะไม่กินนะต้องค่อยๆดูนะครับอย่าเพิ่งไปใส่หนักๆมากนะฮะ ไปแล้วเอกพันเขาแล้วดึงกลับมา โอ้โหตัวแรกก็หล่อเลยไหนได้โชว์ตัวหน่อยเนี่ยงัดขึ้นมาเลย งัดตัวก่อน วันนี้เหยื่อนวดที่เหลือจากวังวลีนี่ยังไม่ได้ผสมเลยเนี่ยมันตีอ่อยเล่นๆเฉยๆตัวเล็กมั้งเนี่ยสวายเปล่า เฮ้ยไม่ใช่เว้ย มาปลาบึกเห็นไหมครับปลาบึกขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นหัวเชื้อสีส้มของน้าโอ๋มันจะโดนปลาบึกสวายถ้าใครจะไปแข่งสวายแนะนำอย่าซื้อ นะครับเพราะว่าถ้าไปแข่งสวายหัวเชื้อ KP น้าโอ๋ปลาไม่แดกแน่นอน นะครับแต่ถ้าแข่งปลาบึกเอาได้นะครับสีเขียวก็จะเป็นปลากระโห้ เดี๋ยวเราค่อยๆดูตัวต่อไปนะครับ วันนี้บอกว่าได้กระโห้กับปลาบึกนับ1แต้มนะครับแต่ถ้าเป็นปลาสวายไม่นับนะครับ สำหรับหัวเชื้อ KP สีส้มนะครับวันนี้ เราก็ใช้สีเขียวแหละจะหาปลากระโห้นะครับ แต่ว่าดันผสมขนมปังเป็นสีส้มไปแล้วอ่ะ แล้วสีเขียวใช้ฉีดเอา เดี๋ยวลองดูว่าจะหาได้ไหมแต่คิดว่า มันผสมสีส้มไปแล้วอาจจะได้แต่ปลาบึกอ่ะ นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นับไปแล้ว1แต้มนะครับน้าเอกนำ1แต้มนะครับ นี่เอกจุงหล่อเลยอ่ะ ยังทำอะไรไม่เสร็จเลยแกล้งโยนนี่อมยิ้ม
ที่นี่แล้วนะ
เวอร์แล้วเวอร์แล้ว ของเขาตีเหยื่อนวดเดี๋ยวน้าโอต้องเอาให้ได้นะครับแข่งกับน้าเอกเดี๋ยวมันบูลลี่ นี่น้าโอดูเงียบๆนะครับ น้าโอยังไม่ได้แต้มเลยได้สวายไม่นับแต้มนะครับพี่น้าเอกเขาได้ปลาบึกอีกตัวแล้วเป็นเหยื่อนวดนะครับ ก็เดี๋ยว รอดูแต้มกันว่าจะได้ผลไหม ขึ้นปลาบึกนะครับเหยื่อนวดนะครับเหยื่อนวดกับหัวเชื้อ KP สีส้มนะครับ โอ้น้าโอยังหากระโห้ไม่ได้เลย นะครับวันนี้น้าโอจะดูเงียบๆหน่อยเล่นขนมปังนะครับ กระโห้ไม่เข้า วันนี้ว่าอาทิตย์ด้วยแหละคนเยอะ แต่เราต้องลองไปเรื่อยๆแต่สีส้มเราก็ได้ผลอยู่นะครับนี่ตัวใหญ่นะเนี่ย ใหญ่นะเนี่ยเอกอุ้ย อุ้ย ใหญ่สายใหญ่สายใหญ่
เดี๋ยวเอาขึ้นมาถ่ายรูป
ที่ใหญ่เดี๋ยวดูไซส์เดี๋ยวดูไซส์ เอกใช้ทุ่นแล้วก็ตีเหยื่อนวดนะครับแล้วก็เฟี้ยงอ่อย เหยื่อนวดนี่ที่มันเหลือมาจากรางวังวลีนะเนี่ยโอ้ยใหญ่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  นี่บ่อเบิร์ดนะครับตัวนี้ก็น่าจะมี ไซส์20นะไซส์20แต่ถือว่าใหญ่แล้วนะ มาที่บ่อเบิร์ดเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปทางสวายเยอะนะครับ ปลาบึกก็มีบ้างก็มีไซส์5ไซส์6ไซส์10ไซส์20 30เนี่ยถือว่าใหญ่ละ มันไม่ขึ้นวะ โอ้เบรกมันอ่อนหรือเปล่าโอ้ย ทีนี้กำลังเขาไม่ค่อยมีนะครับ นี่ดูหน้าแล้วก่อนนี่ โอ้ยไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลย ได้ชมไซส์ใหญ่บ้างแล้วนะครับหัวเชื้อ KP สีส้มนะ นี่มาแล้วโอ้โหถือว่าใหญ่นะ ไซส์ประมาณไซส์20อ่ะ ผมไม่ต้องถ่ายรูปหรอกเองนี่ก็ชัดแจ๋วแล้วเนี่ย นี่เต็มอันนี้เลยอ่ะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อย วันนี้เขาบอกว่าแรงเขาไม่ค่อยดีนะครับ แดกน้ำกระท่อมน้อยไปหน่อยนะครับต้องอัดน้ำกระท่อมเข้าไปอีกหน่อยนึง โอเคเดี๋ยวดูผลงานต่อไปครับ ที่อ่อยไปนานๆนะครับที่เขาแดกกันแล้วโน่ไม่แดกนะครับเริ่มออกฤทธิ์แล้วนะฮะ เริ่มเข้าแล้วแต่โน่ไม่ได้ตีไกลโน่ตีหน้าแพนี่เองนะ ตีหน้าแพก็คือตีประมาณ5เมตรเนี่ย5เมตร10เมตรไม่เกินเนี่ยครับไม่ถึงกลางบ่อขาดไปแล้วครับ บึกใหญ่ด้วยไม่น่ารีบเพราะมันหนักว่ะ ขาดมากกว่าฮะ ไม่เป็นไรครับในตอนนี้หัวเชื้อเริ่มออกฤทธิ์แล้ว ตอนแรกนั่งเงียบเป็นชั่วโมงเลยโหยขาดบอกแล้ว เอาไม่อยู่ โหเสียดายเลย ทุนไปเลย เล่น PE ก็ดีอยู่แล้ว ไม่เชื่อนะโอครับเปลี่ยนเป็น N ครับ เอาใหม่เอาใหม่ เอกตีนะครับตีประมาณหน้าแพนนะครับ เราไม่รีบไม่รีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เราจะอ่อย ให้ปลามันเข้ามาเองนะครับเราไม่ตีไปหามัน นะเพราะว่าตั้งใจมาลองหัวเชื้อจริงๆนะครับไม่ได้ว่า จะต้องได้ตัวเยอะๆถ้าได้ตัวเยอะใช้เอ็นเล็กๆแล้วก็ตีไปเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ แต่นะโอ้ ลองหัวเชื้อจริงๆ ครับ ให้มันมาหาเราให้ได้นะครับ ไปแล้วเอก เห็นไหม มีเป็ดไปแล้วปลาบึกหรือเปล่า ปลาบึกหรือเปล่า ฮะนี่ครับ ไปแล้วลองหัวเชื้อจริงๆครับ อีเป็ดหลุดไปแล้วเอก
อ้าวจะมีปลาอยู่เนี่ย
มีปลาเด็กก็ชิงมึงหลุดไง ชิงทุ่นอ่ะ ก็บอกแล้วระวังเดี๋ยวมันหลุดน้ำเป็ดมึงอ่ะ สองตัวเลยตอนนี้ ลูกหมุนหลุด ลูกหมุนหลุด นะครับทุ่นเป็ดเขาลอยไปนู่นแล้วครับทุ่นเป็ด เขาอุตส่าห์เอาหัวเป็ดมาใส่นะครับหลุดไปแล้ว